ครับผมสำหรับใครนะครับที่ใช้เป็นเวฟ110i รุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ที่เป็น ถึง 2018-19 นะครับ หรือ 20 นะครับ ที่ไม่ใช่ตัว 2021 นะครับ ผมคิดว่าทุกท่านอาจจะพบเจอ กับปัญหาตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยว แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้เพื่อนดูเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้ปกติอยู่นะครับนี่ ตัวขาสตาร์ทนะครับ ขาสตาร์ทหย่อนเองนะครับ แต่ตอนนี้มันยังปกตินะครับ เห็นไหมว่าเขาใช้เชือกนะครับ เชือกสายเสื้ออะไรไม่รู้นะครับนะ ตัวนี้มาผูกดึงไว้นะครับ เผื่อเวลาเราสตาร์ทแล้วให้มันเด้งขึ้นมาเองนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลอง สตาร์ทดู ตอนนี้เครื่องยังไม่ติด มันก็ขึ้นมาปกตินะครับ แต่พอเราลองสตาร์ท นี่นะครับ ปรากฏว่าขาสตาร์ทนะครับไม่เด้งเองนะครับ ไม่ดีดกลับขึ้นมานะครับนะมันอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าใครเจออาการแบบนี้อยู่แล้วสงสัยว่าเป็นที่อะไรนะครับ ผมจะสรุปให้นะมันเกิดจากสาเหตุที่ ตัวสปริงนะครับ สปริงขาสตาร์ทนะครับ ที่มันอยู่ด้านในนะครับ ด้านในห้องเครื่องนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ตัวนี้มันหักนะครับ ถึงมันไม่หักมากก็หักน้อยนะครับ มันเลยทำให้ตัวสปริงนะครับไม่สามารถดีดตัวขาสตาร์ทกลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วอาการแบบนี้ซ่อมหมดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ราคาตัวอะไหล่นะครับไม่แพงนะครับไม่ถึง 200 บาทนะครับ ของแท้มาจากศูนย์เลยนะครับ ราคาตัวนี้ไม่แพง แต่ ตัวที่แพงคือค่าช่างนะครับ เพราะว่ามันได้ผ่าเครื่องเลยนะครับ มันผ่าเครื่องใหม่ แล้วอาจจะเปลี่ยนประเก็นหรือ ไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย แต่แนะนำให้เปลี่ยนดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน ยังพอใช้งานหรือมันใหม่ดีอยู่ที่มันไม่ขาดนะครับ ก็สามารถทากาวได้นะครับ เพื่อจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับ ตัวนี้ก็แจ้งอาจจะแจ้งช่างหรืออะไรก็ได้ หรือเราทำเองก็ได้นะครับ ถ้ามีความสามารถหรือมี เคยทำนะครับ ก็สามารถทำเองได้นะครับ แต่ตัวนี้ ส่วนมากก็ไปหาช่างนะครับ แล้ว สรุปคร่าวๆนะครับ ตัวนี้มันเป็นการสรุปคร่าวๆเองนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามัน ราคาช่างแต่ละร้านเขาเอากี่บาทนะครับ เวลาที่เราผ่าเครื่องไหนบ้างนะครับ
แล้วมีสิ่ง
ที่ทุกท่านหรือเพื่อนๆคนไหนที่จะต้องได้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าจะซ่อมอาการนี้ให้มันหายนะครับ 1ตัวสปริงขาสตาร์ทนะครับ1เลย ตัวนี้อยู่ประมาณ150หรือ180อะไรแล้วแต่ประมาณนี้นะครับผม 2น้ำมันเครื่อง 3ปะเก็น 4ค่าช่าง นี่นะครับ แล้วอาจจะมีเป็นน้ำมันล้างเครื่องอะไรแล้วแต่ร้านนะครับ แต่ส่วนมากก็ต้องคิดนะครับ หรือบางท่าน ช่างบางท่านอาจจะคิดรวมกันกับค่าช่างก็มีนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องได้จ่ายก็คือประมาณนี้นะครับผม ราคาสรุปคร่าวๆนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณที่สัก 1,500 ถึง 1,600 ได้ไหมแล้วแต่นะครับตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่ร้านไม่น่าจะเกินนะครับ เพราะว่าตัวนี้แล้วแต่ ร้านตั้งอยู่ในตัวเมืองหรือ อยู่นอกเมืองหรือชนบทประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็นอกตัวเมืองนะครับอยู่ที่แถวหมู่บ้านทั่วไปนะครับนะนอก เขตอำเภอประมาณสัก10 กว่าโลนะครับ ตัวนี้ก็ ผมทำอยู่ประมาณไม่เกินน่าจะไม่เกิน 1,500 นะครับคิดว่านะครับแต่สำหรับร้านไหนที่เขามีลูกน้องหรือว่ามีค่าเช่าค่าเสียภาษีที่แพงขึ้นก็อาจจะมีปรับ ราคาเยอะ ตามรายจ่ายของเขานะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่กำลังประสบเจอปัญหาอาการนี้อยู่นะครับก็ประมาณนี้เลยครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับสปริงหักไปเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเศษของมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วผมก็เนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนตัวสปริงคลัตช์สปริงสตาร์ทนะครับสปริงรั้งกลับอะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับแต่ผมเรียกก็ สปริงขาสตาร์ทนะครับเข้าใจง่ายดีนะครับนะตอนนี้ก็ ดีดแล้วก็เด้งกลับคืนแล้วนะครับ นี่แหละครับสำหรับใครที่กำลังสงสัยนะครับว่ารถท่านเป็นที่อะไรนะครับก็ประมาณนี้เลยครับ คราวนี้ผมทำการคว้านลูกใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะหมดประมาณสัก 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 เนาะ อะไร ราคาแล้วแต่ร้านนะครับแล้วก็แล้วแต่ที่ เราเปลี่ยนเลยนะครับประมาณนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมอเตอร์ซิ่งด้วยครับ